การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ หรือ Strengthening Exercise สัปดาห์ที่ ห้าถึงแปด ทำ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง สาม รอบ หนึ่ง การย่อเข่า หรือ สควอต ทำ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง สาม รอบ ขณะทำ ลำตัวต้องไม่เกินข้อเข่าทั้งสองข้าง สอง ดันพื้น หรือ Push up หากไม่สามารถเหยียดขาตรงได้ ให้งอเข่าแทน ทำ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง สาม รอบ สาม ชันเข่ายกก้น หรือ Gluteal Bridging ทำ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง สาม รอบ สี่ การดึงดัมเบลแบบคว่ำ หรือ Bent over Dumbbell Rows ทำทั้งสองข้าง ทั้งซ้ายและขวา ทีละข้าง หากไม่มีดัมเบล สามารถใช้ขวดน้ำแทนได้ ทำ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง สาม รอบ ห้า ท่าแพลงก์ ตั้งศอกขึ้น เหยียดขาตรง ค้างไว้ สามสิบถึงสี่สิบห้า วิ สองถึงสาม ครั้ง หก ก้าวยาว หรือ รันจ์ ทำสลับซ้ายขวา การฝึกออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ สัปดาห์ที่ ห้าถึงแปด เดินเร็วสลับวิ่ง สามสิบถึงสี่สิบ นาที สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เริ่มจากเดิน สองถึงสาม นาที แล้ววิ่งเบาๆ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาที สลับกันไป ข้อแนะนำและข้อควรระวัง หากขณะออกกำลังกายค่ะ หนึ่ง นะคะ หากขณะออกกำลังกาย รู้สึกว่าท่าไหนไม่มั่นคงหรือจะล้มนะคะ สามารถไปยืนบริเวณที่มีที่เกาะ หรือบริเวณที่มีที่พิงนะคะ เพื่อป้องกันการเสี่ยงต่อการล้มค่ะ สอง หากผู้ป่วยนะคะที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจ หากมีอาการหน้ามืด อ่อนเพลีย หรือหอบเหนื่อยนะคะ ให้หยุดทำทันทีค่ะ และหากอาการไม่ดีขึ้น สามารถไปพบแพทย์ได้ทันทีเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในบริเวณที่มีอากาศร้อนจัด หรือบริเวณที่ไม่มีอากาศถ่ายเทค่ะ การลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพนะคะ จะต้องอาศัยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในระยะยาวร่วมกับแนวทางต่างๆนะคะ เพื่อช่วยในการลดน้ำหนัก ซึ่งก็ประกอบไปด้วยการควบคุมอาหาร การพักผ่อนให้เพียงพอ และการออกกำลังกายค่ะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยให้เราสามารถลดน้ำหนักได้ค่ะ